สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยากมาชวนคุยเรื่องที่สุดยอดที่สุดเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราเร็วๆนี้ครับ ปรากฏการณ์หมอนทองวิทยา เพื่อนๆจำได้ไหมครับ ทีมฟุตบอลโรงเรียนเล็กๆ จาก 8 ริ้ว ที่ไปไกลถึงนัดชิงบอลเจ็ดสี แล้วที่พีคคืออะไรครับ พีคคือพวกเขาแพ้ครับ ใช่ครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิด พวกเขาแพ้นัดชิง 1-2 แต่เพื่อนๆครับ พวกเขาแพ้ในเกม แต่ชนะใจคนไทยทั้งประเทศ ชนะแบบถล่มทลายชนิดที่ว่าสนามศุภชลาศัยแตก คนดูทะลักล้น ลงไปนั่งดูกันที่ลู่วิ่งรอบสนาม เป็นภาพที่ไม่ได้เห็นมานานหลายสิบปี แล้วทำไมอ่ะทำไมคนไทยทั้งประเทศถึงรักและเชียร์ทีมนี้ขนาดนี้ ผมจะเล่าให้ฟัง นี่คือเรื่องราวของม้านอกสายตาของจริง โรงเรียนหมอนทองวิทยา เป็นโรงเรียนรัฐบาลเล็กๆ ครับ มีนักเรียนไม่ถึง 300 คน ขาดแคลนแทบทุกอย่าง เพื่อนๆ หลายคนคงเห็นภาพรถขนฝันของพวกเขาแล้วใช่ไหมครับ มันไม่ใช่รถบัสปรับอากาศหรูหรานะ แต่มันคือรถบรรทุก 6 ล้อเก่าๆ ที่เขาดัดแปลงทำเป็นสองแถว ให้นักฟุตบอลนั่งเบียดเบียดกันไปแข่ง โดยมีอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐ โค้ชของทีมที่เป็นเหมือนพ่อคนที่สองของเด็กๆ ทำหน้าที่เป็นคนขับรถเอง ภาพนี้มันทรงพลังมากครับ มันคือสัญลักษณ์ของคนตัวเล็กที่สู้สุดใจ พอเรื่องราวนี้มันดังกระหึ่มขึ้นมา สังคมไทยก็ไม่รอช้าครับ พลังแห่งการสนับสนุนหลั่งไหลเข้ามาแบบโอ้โห วันนี้ผมเลยอยากจะมาเปิดยอดอัดฉีดที่แท้จริงให้เพื่อนๆฟังกันว่า มันมหาศาลขนาดไหน เอาแค่เงินสดก่อนนะ ยอดเงินสดจากคนดังและผู้ใหญ่ใจดีที่เปิดเผยตัวเลขเนี่ย รวมกันขั้นต่ำ1,735,000 บาท ใช่ครับ1,700,000 มาจากไหนบ้าง คุณสนธิลิ้มทองกุล จัดให้ก้อนใหญ่ 1 ล้านบาทถ้วน ซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของเรา พี่อ้ำพัชราภา ที่เป็นคนแปดริ้วเหมือนกันครับ เขารักบ้านเกิดครับ เลยรวมพลังกับพี่มดดำคชาภา และคุณทรายมาดามฟิน ซึ่งคุณทรายก็เป็นคนบางน้ำเปรี้ยวโดยตรง จัดไปอีก 350,000 บาท มูลนิธิธรรมนัสโดยคุณไผ่ลิกอีก 150,000 บาท คุณพิมรี่พาย 100,000 บาท อภิชาติฟาร์มไข่ไก่อีก 100,000 บาท คุณบอยท่าพระจันทร์อีก 25,000 บาท นี่ยังไม่รวมเงินบริจาคจากประชาชนทั่วไป แฟนบอล และผู้ใหญ่ใจดีท่านอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วนนะครับ อาจารย์สกล โค้ชของทีม ออกมาบอกเองเลยว่า ยอดเงินสดรวมที่ทีมได้รับทั้งหมด ทะลุ 3 ล้านบาท แต่เพื่อนๆครับ เงินสด 3 ล้านนั่นน่ะ มันแค่จุดเริ่มต้น ของจริง สมบัติชิ้นใหญ่ที่น้องๆได้รับ มันอยู่ตรงนี้ครับ 1. จำรถขนฝัน 6 ล้อเก่าๆ ได้ไหมครับ น้องๆ ไม่ต้องนั่งรถคันนั้นอีกต่อไปแล้ว บริษัทไทยสมายล์บัสหรือว่า TSB เขาเข้ามาสานฝันต่อ ด้วยการมอบรถบัส EV ไฟฟ้าใหม่เอี่ยม 100%ให้โรงเรียนเลย เพื่อนๆ รู้ไหมครับว่ามูลค่าเท่าไหร่ 4.5 ล้านบาท โอ้โห จากรถบรรทุก 6 ล้อ กลายเป็นรถบัส EV มูลค่า 4.5 ล้านบาท ทาง TSB เขาบอกว่า นี่คือห้องเรียนเคลื่อนที่ ให้น้องๆ ได้ใช้เดินทางไปแข่งขัน และไปทัศนศึกษาหาความรู้ด้วย นี่คือการเปลี่ยนชีวิตที่แท้จริง 2. พีคยิ่งกว่านั้นคือคุณพิมรี่พายครับจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าเขาให้เงินสด 100,000 นั่นแค่น้ำจิ้ม สิ่งที่เขาทำมันยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก คุณพิมรี่พายเขาไม่ได้แค่อัดฉีดครับ เขาลงทุนเพื่ออนาคตของเด็กๆ อย่างแรกครับ เขาประกาศสร้างสนามฟุตบอลใหม่ให้โรงเรียนเลย จากที่ซ้อมกันแบบตามมีตามเกิดกำลังจะมีสนามฟุตบอลมาตรฐานเป็นของตัวเอง ซึ่งการสร้างสนามแบบนี้ก็หลายล้านบาทนะครับ และอย่างที่สองและนี่คือสิ่งที่ผมว่าที่สุดของเรื่องนี้ คุณพิมรี่พายประกาศให้เงินเดือนอาจารย์สกลตลอดชีวิต เดือนละ 10,000 บาท เพื่อนๆเข้าใจความหมายนี้ไหมครับ เขากำลังรักษารากฐานของทีม เขาเก็บหัวใจที่เป็นเหมือนพ่อคนที่สองของเด็กๆ ไว้กับโรงเรียนอย่างยั่งยืน นี่ไม่ใช่การให้ปลานะครับ นี่คือการให้เบ็ดตกปลาที่ถาวรที่สุด สุดยอดไหมครับล่ะ ถ้าเราลองบวกรวมมูลค่าทั้งหมด เงินสด 3 ล้าน รถบัส 4.5 ล้าน ไหนจะสนามบอลใหม่ ไหนจะเงินเดือนโค้ชตลอดชีวิต นี่มันคือปรากฏการณ์มูลค่าเกือบ 15 ล้านบาท นี่คือพลังของคนไทยครับ พลังของเรื่องเล่าที่มันจริงใจ พลังของม้านอกสายตาที่สู้ไม่ถอย โรงเรียนหมอนทองวิทยาอาจจะไม่ได้ถ้วยแชมป์ในปีนี้ แต่สิ่งที่พวกเขาได้กลับไป มันยิ่งใหญ่กว่าถ้วยรางวัลไหนในโลกเลย คืออะไรครับ พวกเขาได้อนาคตครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ